สวัสดีครับ มื้อนี้ผมสิมีเรื่องมาแจ้งเตือนครับ พ้อกับโตมาหมาดๆ หว่างนึงนี่แหละครับ ไปเบิ่งว่าเป็นอีหยัง Let's go ครับ ไป ผมสิพาไปเบิ่งอันนี้ครับ ว่าเป็นอีหยัง มันมีข้อความแจ้งเตือนมานะครับ ในเฟซบุ๊กเฮานะครับ ว่าคุณได้ทำผิดกฎเพจ ถ้าคุณไม่แก้ภาย 24 ชั่วโมง จะทำการปิดเพจคุณอย่างถาวร นี่ข้อความนี้เลย จำได้แม่น แต่ว่าผมลบออกแล้ว นี่ครับ มันสิขึ้นในข้อความแจ้งเตือนหม่องนี้ละ นี่ครับ มันบ่นี่ พยายามเข้านี่ครับ พอผมกดเข้าไปลิงก์แป๊บเดียวบ่ทันเฮ็ดอิหยังเลย กดแค่เข้าลิงก์นั่นแหละครับ ออกมาอีกทีนึงครับ เฟซถึงเด้งออกเลย มันกำลังสิเจาะนะครับ จังใดถ้ามีข้อความขึ้นมาหม่องนี้ เด็ดขาดครับ บ่แม่นแจ้งเตือนจากเฟซบุ๊กหรอกครับ อย่ากดเข้าไปดู จังหวะนั้นผมกำลังแบบ กำลังอันนี้ มันกำลังสับสนเรื่องที่ลงคลิปไปแล้ว มันติดแดงติดเหลืองอะ เอ้า ว่าลงคลิปตอนเช้าถืกอิหยังน้อ ก็เลยฟ้าวกดไปเบิ่ง เรียบร้อยเลยครับ เข้าไปออกมาแป๊บเดียวเรียบร้อยครับ เฟซเด้งเลย ถามว่า เอ้ย คือได้เฟซคืน หลานเฮ็ดให้ครับ หลานเพิ่นเป็นโปรแกรมเมอร์ ดึงเอาทันครับ เกือบเรียบร้อย เกือบ ถ้าไปหานั่งตั้งเพจใหม่มันด้น เกือบสิบ่ได้เห็นความบันเทิงกับจ่าคิดเลยล่ะ <laughs> จังใดผู้ที่เบิ่งแล้วเห็นข้อความทางนี้ห้ามเด็ดขาดเด้อหัวหน้าเด้อ ห้าม ส่วนไผบ่เชื่อก็แล้วแต่ครับ ถ้าเบิ่งแล้ว เอ้ย บักจ่าคิดมันเว้ามีประโยชน์เว้ย พอแชร์ แชร์ ถ้าเบิ่งแล้วบ่มีประโยชน์บ่ต้องแชร์ อย่าแชร์ก็บ่ต้องแชร์ แล้วแต่เจ้า เอาแล้วแต่เจ้า ข้อยบ่ว่าดอกนะครับ แจ้งเตือนส่ำนี้ล่ะครับ จังใดก็อย่าเด็ดขาดเด้อครับ หม่องนี้บ่แม่นแจ้งเตือนจากเฟซบุ๊กแน่นอน ขอบคุณครับ